ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุด มหัศจรรย์แห่งพุทธบูชาสมุทรปราการศรัทธาหลวงพ่อโตค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นประเพณีสำคัญ
ใช่แล้วครับ
ที่มีการสืบทอดกันมาอย่างยาวนานนะคะ โดยชาวอำเภอบางพลีค่ะ จะมีประเพณีนะคะเกิดขึ้นทุกวันที่ 14 ค่ำเดือน 11 ของทุกปี โดยเราจะจัดกันค่ะวันนี้นะคะก็คือ
เที่ยวที่มาเยือนก็จะตื่นตาตื่นใจเพราะว่าเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลกแห่งเดียวในประเทศไทยเพราะฉะนั้นปรบมือให้กับประเพณีรับบัวด้วยนะครับ
7นี้นะครับ ศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจเองนะครับ ได้ตั้งอยู่ในสุพจน์ ภูติเกียรติขจร รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ศูนย์การค้านะครับ มีความพร้อมและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมสนับสนุนนะครับ
โอ้กองเชียร์เยอะล้นหลามมากทีเดียวนะครับ
รวมถึงวันนี้ค่ะ เรามีแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะ จากสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ
เราจะนำพร้อมกันจาก
5 4 3 2 1
5 4 3 2 1 ขอเชิญครับ
พิธีเปิดงานแถลงข่าวประเพณีรับบัวประจำปี 2567 ค่ะ
ขอเชิญเก็บอีกสักหนึ่งภาพนะครับในช่วงของการทำพิธีเปิดก่อนที่เราจะเข้าสู่การแสดงและก็การเสวนาในช่วงท้ายนะครับวันนี้ถือว่าเป็นภาพที่ตื่นตาตื่นใจทุกท่านที่ได้มีโอกาสได้ชมเนี่ยคงจะรู้สึกดีนะครับว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกลำดับแรก
ค่ะ ค่ะใช่แล้วค่ะ ลำดับแรกค่ะ
เรียนถามท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการก่อนเลยนะครับ
ได้ค่ะ ขออนุญาตค่ะ
ท่านสุพจน์ภูติเกียรติขจรนะครับว่าประวัติความเป็นมาของประเพณีรับบัวเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับท่านรองผู้ว่าครับ
ค่ะ
บางบ่อสมุทรปราการนะครับ ก็จะใช้คลองสำโรงเป็นที่ สัญจรไปมา
เป็นแบบวิถีชีวิตเลยผูกพันกับสายน้ำเลยนะครับ
ครับ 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 อยู่มาตั้งแต่เด็กครับ
แสดงว่ากี่ครั้งเนี่ยท่านสุพจน์บอกว่าจำไม่ได้
นับไม่ได้
ท่านเกริ่นมาขนาดนี้เราก็อยากจะทราบแล้วล่ะค่ะว่ากี่ครั้ง
เลย
ครับนับไม่ได้จริงๆนะครับ เนี่ย ริมคลองเนี่ยก็จะเป็นนาข้าวนะครับเป็น แหล่งที่ใช้ทำประกอบอาชีพเกษตรกรรมใช่ไหมครับ
ผูกพันแล้วก็มีข้อมูลแน่นจริงเลยนะครับท่านประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบางพลีนะครับท่านชูศรีสัตยานนท์นะครับสวัสดีครับท่านชูศรีครับปีที่แล้วเราเจอกันเนี่ย
ที่ได้ชมงานประเพณีที่ดีๆอย่างนี้นะครับแล้วก็เมื่อเช้านี้ก็มีบริษัททัวร์
ดูที่เรือทุกลำนะครับมีแต่เรือผมลำเดียวที่พายได้นะครับ
เสียดายจังเลย ดิฉันก็พายเรือไม่เป็นเป็นผู้หญิงก็ยิงเรืออย่างเดียวเลยนะคะ
อย่างเดียวเลยนะครับไม่ได้
ดูสายรับบัวของเราไม่ได้แล้วเรือเล็กมากนะครับ
เรือเล็กมากด้วย
ก็ เพราะฉะนั้นก็ นำเรียนว่าเทศบาลตำบลบางพลีพร้อมทุกด้านตอนนี้นะครับสำหรับการ
นะครับแต่ว่าด้วยเหตุที่มีหน้าที่อื่นด้วยก็ไม่เพียงพอนะครับก็เลยนำเรียนท่านผู้การไปท่านผู้การก็สนับสนุนกำลังจากโรงพักอื่นเนี่ยมาคอยเสริมอีก7โรงพัก
ก็ วันนี้นะครับทางอำเภอบางพลีนะครับได้มาจัดแถลงข่าวเปิดงาน รับบัวนะครับรับบัวของจังหวัดสมุทรปราการซึ่งปีนี้นะครับจะเป็นมีการจัดงานในระหว่างวันที่ 10 ถึง 18 ตุลาคม 2567 นะครับ งานรับบัวเนี่ยนะครับมีความยาวนานมา 89 ปีนะครับ ก็เรียนว่าปีนี้ปีที่ 89 เนี่ยเชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวทุกท่านมาชมครับว่า ความยั่งยืน 89 ปีเนี่ยมีความสวยงามในวัฒนธรรมเป็นอย่างไรนะครับเชิญชวนทุกท่านนะครับ 10-18 ตุลาคมนะครับณที่ว่าการอำเภอบางพลีแล้วก็ที่บริเวณวัดบางพลีใหญ่ในนะครับมาชมศิลปะวัฒนธรรมของอำเภอบางพลี ของจังหวัดสมุทรปราการนะครับมานมัสการองค์หลวงพ่อโตพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของอำเภอบางพลีและจังหวัดสมุทรปราการที่ อยู่คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดสมุทรปราการมาอย่างยาวนานนะครับขอบคุณครับ
วันโยนบัววันไหนครับ
16 ครับ สำหรับวันโยนบัวนะรับบัวนะครับขออนุญาตวันรับบัวเนี่ยวันที่ 16 ตุลาคม 2567 นะครับที่บริเวณ หน้าที่ว่าการอำเภอบางพลีนะครับริมคลองสำโรง นะครับตรงนี้มาดูความสวยงามของขบวนเรือที่แห่องค์หลวงพ่อโตนะครับว่ามีความสวยงามและวัฒนธรรมการรับบัวเป็นอย่างไรนะครับเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านครับ
ครับก่อนหน้านี้นะครับก็ได้ มีการประชุมนะครับตำรวจของสภ.บางพลีสอบถามว่าปีที่แล้วมันมีปัญหาอะไรบ้างก็ทราบว่าจะมีประชาชนในพื้นที่ครับที่มีทั้งความศรัทธาแต่องค์หลวงพ่อนะครับแล้วก็ อยากจะร่วมประเพณีแต่ว่าการร่วมประเพณีที่นี่เนี่ยก็จะมีความ แตกต่างจากที่อื่นนิดหนึ่งก็คือทุกคนเนี่ยก็จะนำเรือส่วนตัวนะครับขับมารวมถึงบางคนอาจจะมี อาวุธหรืออะไรติดตัวมาแล้วก็ พอมาร่วมกิจกรรมมีกระทบกระทั่งกันก็อาจจะก่อเหตุได้ สำหรับเรื่องนี้เนี่ยพอมีข้อมูลนะครับก็ได้เตรียมมาตรการนะครับแล้วก็ออกแผนไว้นะครับในกรณีที่ประชาชนที่เดินทางมาทางเรือนะครับของเราก็ เตรียมในเรื่องของสายตรวจเจ็ตสกีไว้นะครับจัดกำลังตำรวจนะครับ20 นาย 20 นายนะครับใช้เรือเจ็ตสกี10 คันนะครับสำหรับออกตรวจนะครับคำว่าออกตรวจก็คือ1ทั้งออกตรวจป้องกันเหตุแล้วก็ออกตรวจในกรณีที่ถ้าพบมีการนำอาวุธมาเนี่ยเราก็จะจับกุมด้วยนะครับแต่ตอนนี้กำลังดูว่ามีความจำเป็นต้องประสานในส่วนของตำรวจน้ำหรือทหารเรือนะครับที่จะเข้ามาปฏิบัติการตรงนี้หรือไม่นะครับก็ดูอีกทีนะครับแต่ถ้าทาง โรงพักบางพลีเห็นว่านะครับแค่นี้เอาอยู่นะครับก็ จะดำเนินการตามมาตรการนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนอกจากจะมีสายตรวจเจ็ตสกีของตำรวจเราแล้วเนี่ยก็ได้มีในส่วนของเจ้าหน้าที่มูลนิธิทั้งปอเต็กตึงนะครับแล้วก็ร่วมกตัญญูนะครับเจ้าหน้าที่อส.ของอำเภอชรบนะครับแล้วก็ ในส่วนของอปพลนะครับของเทศบาลนะครับที่มีความชำนาญมีเรือนะครับเป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจในการดำเนินการนะครับในเรื่องมาตรการการป้องกันแล้วก็จับกุมตัวนี้ด้วยเขาฝากประชาสัมพันธ์นะครับที่จะมาร่วมงานนะครับ มาร่วมงานตามประเพณีได้นะครับขอให้ได้บุญนะครับแต่อย่านำอาวุธปืนติดตัวมานะครับก็ถ้านำอาวุธปืนติดตัวมาเนี่ยอาจจะถูกจับกุมแล้วไม่สนุกนะครับก็ขอให้มาร่วมงานอย่างสนุกสนานแล้วกันนะครับฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ